สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube Channel สุขุสุคนครับผมพบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้สิมาแกะตีนไก่เฮ็ดเล็บมือนางครับพี่น้อง ตีนไก่งามๆมาแล้ว ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ล้างขยำกับน้ำเกลือเรียบร้อยครับ นี่ก็ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วก็เอาตีนไก่ลงเลยครับ น้ำต้มผมก็จะใส่เกลือแล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูด รอให้ตีนไก่เฮาสุกก่อนครับพี่น้องระหว่างที่ต้มนี่ บ่ต้องต้มนานนะพี่น้องเด้อ บ่ต้องต้มโดนเด้อ กะว่า พอตีนไก่สุกแล้วก็พอเลยครับ โอ้เดือดขนาดครับ กะว่าเดือดประมาณก็พอเลยครับพี่น้อง ปิดไฟเลยครับ จากนี้ก็มาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ เพื่อบ่ให้ ตีนไก่มีเมือกมันมัน มันสิติดกันครับ ล้างมันให้เมือกมันออกเบิดครับพี่น้อง หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็ ผมจะแช่น้ำนี่ครับ เบกกิ้งโซดา เอาใส่ผสมกับน้ำเลย แช่ไว้อย่างต่ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยพี่น้องเด้อ หลังจากที่แช่ น้ำเบกกิ้งโซดาไว้ หลายชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อวานนี้บ่ายโมง ผมก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้ เราก็มาล้างทำความสะอาด ด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องก่อนที่จะเอาไปแกะกระดูกมันออกครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ ตีนไก่หลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เอามีดกรีด กรีดหลังหลังมันนะครับเด้อ กรีดเลย ระวังมันเลยใส่มือเจ้าของเด้อล่ะ ลองลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ก็บ่แม่นว่าสิแกะได้ง่ายๆเด้ครับพี่น้องก็ก็แกะยากอยู่แต่ก็บ่ยาก บ่ยากเกินไปครับ เอานิ้ว นิ้วโป้ง กรีดเลยครับ ลอกออกเลย หักเปาะเลย แล้วก็ค่อยหักไปทีละข้อทีละข้อพี่น้อง แนวแซ่บมันบ่แม่นว่าสิกินได้ แซ่บๆเลยเด้พี่น้องถ้าบ่เอากระดูกออกก็กินยากครับ ไก่เฮ็ดเล็บมือนางครับ นิ้วมันสิเละ อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้แล้วครับ เล็บมือนางอวบๆเด้งๆงามๆครับพี่น้อง นี่ครับงามเลยครับ แตกต่างกันเลยกับตอนแรก ตอนนี้ ยังบ่ได้แช่เบกกิ้งครับต้มแล้วผมลองแกะเบิ่ง มันปั่นเตเฮ็ด แต่ว่าหลังจากที่แช่แล้วนี่ครับ เนื้อมันสิเด้งสิแน่นกว่ากันนะครับ งามๆเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย เด้งดึงๆเลยครับอวบๆ มันสิมีเอ็นเอ็นแก้วแบบนี้ครับเต็มอยู่แหละข้างในแต่ละอัน เล็บมือนางครับแกะเรียบร้อย กว่าสิแล้วพี่น้องจนเจ็บหัวเล็บเจ็บหัวนิ้วเอาไปเฮ็ดกินตามที่ต้องการได้เลยครับพี่น้องบัดนี้ สิไปยำหรือไปตำไปหยังก็ แล้วแต่เลยครับบัดนี้ตามตามชอบเลยครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ เล็บมือนาง ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ